เอ้ยอย่าบอกนะที่จะเก็บอีกแล้วเนี่ย
มาแล้วกับโยมีเสียงไม่เก็บได้ไง ล็อตเนี้ย แบงค์ร้อยมีทอนนะจ๊ะ
เฮ้ยเมื่อก่อนสยามสปูหนึ่งตัวตั้ง120
อย่าบอกชื่อได้ไหมเดี๋ยวโดนดูดคลิปหรอก
อ๋อลืม เออลืม
ไม่อันนี้เราก็ได้ของร้อนมาเราก็ต้องรีบเอามาเก็บไว้เดี๋ยวเราก็จะได้มีใช้ ไม่ได้จะมารีบมารีวิวนะจะรีบมาเก็บไว้เพราะว่าจะแกะกล่องดูก่อน เสียงกิ๊กเสียง งานพรีเมียมอยู่นะงานใช้ได้อยู่คือเกินราคาแหละตัวละแค่ ไม่ถึง100 จริงๆอ่ะอยาก
อืม
จะบอกตัวละ100อ่ะหนูว่าก็มีคนยอมเพราะว่า ตัว กิ๊กเสียงแบบยามาก็ตัวละเกือบ300
แหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะมีคลิป ยาวๆเพราะว่าอันเนี้ย เก็บแล้ว อันนี้ของหนู
เฮ้ยเอาไว้ขายก่อนเถอะน่า
ไม่เป็นไรหรอกลูกค้า ใครสั่งช้าอด
เอาไว้ขายก่อน
แม่ค้าสอยเรียบนะคะไปแล้วไปดีกว่า